เอาแล้วผมตอนนี้ผมจะเล่นเกมเออเอออะไรวะเกมอะไรลืมไปละเออเออช่างก็เดี๋ยวค่อยดีหลังที่ผมตอนนี้ตอนนี้คือเราจบจบว่าผมต้องไปหาท่านท่านใส่แว่นคนนั้นเราจะรถอะไรป,ปีคันนี้หรือคันนี้ดีเออคันนี้แล้วกันไม่เอาแพง รถติดเปิดไม่เอาเฮ้ยจิตเคเฮ้ย <7 K. S 1> แดงคันนี้อือคันแดงแดงนี่แหละนี่ปิดเพงลงเราจะไปหาเขาทันทีเลยเป็นมึงนะไปกันเฮ้ยที่นี่อเมริกาที่บาซิล คือตอนจบแล้วเราทำไงดีเราจะฆ่าพ่อดีไหมหรืออะไรดีนี่นี่นี่ปืนปืนอย่างเท่ะปืนชกปืนแต่งหมดเลยนะครับแตง่งกุปกอ์หมดเลยเฮ้ยหมีโอ้หมีโอ้หมีโอ้ มีอีกไม่กี่ร้อยเมตรเราจะถึงบ้านเขาแล้วเราจะไม่ตัดแล้วต่อไปอาจจะเล่นแบบส,ส,สนุกสนานเพราเนื้อเรื่องมันจบแล้วทางดีๆก็ไม่ไปกัน โอ้ยเฮ้ยเรามาถึงแล้วเราก็โอเคอ่าอืมเอ่อปืนอะเฮ้ยเฮ้ยกระสุนโอเคพร้อมอ่ะโอ้โหดูปืนไม่ได้ระเบิดไม่ได้โอ้โห เปิดประตูลอกกเลยเหรอซืออะไรมาล่ะมองอะไรหนู And I am prepared to do the same to yours. No, I can be learned. Hey! Don't jump a day, I won't But God is watching us. Hey, hey, Oh! I told you that we were living in a world on the brink. But every slight. Every injustice where every choice reveals our sins. And where have those sins led us? Where have those sins led you? Your friends have been taken and tortured. And it's your fault. Countless people have been killed and it is your fault. The world is on fire and it's your fault. Was it worth it? Was it? When are you gonna realize that every problem cannot be solved? When you first came here, I gave you the choice to walk away. You chose not to. In the face of God, I'm making you that offer one last time. You put down your guns. And you take your friends. You leave me my flock. And you go in peace. Go in peace. กายเห็นอาไรจะไงกูต้องทำไงดีน้องคิดยังไงคือ every slight, every injustice, and every choice reveals our sin. John was wrong. Sin is not wrath. You'd rather watch the world suffer and burn. <coughs> and the Lamb broke the sick seal, and lo, there was a great earthquake. And the sun became black, and the moon turned to blood. Ê cu vương mà hay Ê cu cu bê John bích Smoke! Ê thơ còn lọ Ơ ơ ơ Ôi Tiêu mà อ่ะขึ้นมาแตกโอก้ยบังแล้วไหมอ่ยโอ้แม่งขึ้นจังวะ

ขึ้นมาไม่ไหวแล้วกูไม่ยิงมันดิโอ๊ยกูว่าต้องแบงนู้นข้างหน้าอะไรเบิร์นเหรอเบิร์นเบิร์นพี่เบิร์น เออเดี๋ยวตายแล้วตายแล้วตายเฮียยิงอย่ายิงอย่างงั้นดิเออขอบคุณยังยังโอ้ยกูยอมกูยอมตายโอ้ยอย่างนี้อย่างงี้ไม่ใช่เอ้า

And the seven angels before God were given seven trumpets. And there were noises. Thunderings, lightnings, an earthquake. Joseph seed, you're under arrest. And I heard a great voice from the temple say to the angels, Go your ways and pour from the vial. The the rest <laughs> สิ่งวอมตายแล้วมึงจะมองดูมาทำไมกะมึงก็รี่นหนีดิ ยังลองไปเีเออกูรู้เล้วเออเออเฮ้เอ้ยผู้กับเองเออกลัวลังไปอยู่ ơ! Lo tay! Vẫn chào mọi người! ta! ớ như ló đi ơi! ơ! เลิกบ่นจักทีโอ้ยอุ่นร้อนเอา ลูกป่กเาเถอะโขอาเจขนมไม่ดีเลยอาเจย์เอออาเยีนลูกตายละอาทะลุไปเลยเอาฟาดที่สองไปไหนพ่อสลบแล้วมึง Nàng này, khỏi chui thủ. Oh, oh, what the fuck What? What? Ở đây? đây? bác có phải... ấy... Right. Take shelter, uh? this is a drill. You know what this means? It means the politicians are in silence. It means the corporations have been erased. It means the world has been cleansed by God's righteous fire. For most of

กูชื่ออาจนะกูไม่ชื่อครหอกน้ามันจะ,จะฆ่ากูเฉยอิะเปฉันคือพ่อของเธอ

ไม่ก่อไม่ก่อนนนนนอนแค่นี้ฮะจบแล้วโอเคครับเออยัง <OUR> รู ok ้กันไรก็ใช้ไ <environment> ม <anyway> okay, ่ครให้ผมด้วยครับโอเคและต่อจบที่เหลือก็จะได้เก็บอื่นแล้วโอเคครับ 拜拜。